ไม่ว่าคืออะไรครับพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้องจ๋า น้ำยาปูจ้า ส่วนญาติทำน้ำยาปูนะคะ นี่ น้ำยาขนมจีนนะคะ พี่น้องจ๋าดูสิ นุ้ยดูสิคะ น้ำยาปูนาแซ่บยั่ว นะคะ มากินกันเลยเนาะพี่น้องขาวันนี้ เป็น เมนู บ้านๆนะคะ น้ำยาปูนานะคะ แซ่บมากอร่อยมากพี่น้องขา
กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สาวบ้านป่าพามากินหนมจีน น้ำยาปูนานะคะพี่น้องขาหนมจีนน้ำยาปูนาพี่น้อง อืม พี่น้องขาโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องขา ปูนาก็ขุดยากยากนะคะไปขอ ไปขอปูนาเอ่อญาติมา น้องสาวมานะคะพี่น้องขาก็มา กินมากินกันเลยค่ะพี่น้องขา นี่ อืม นี่จ้ะ นี่ฉันยอมนะ อืม อืม น้ำน้อย โอ้สุดยอดเลยพี่น้องค่ะ มาเลยค่ะ อืม นี่ อืม มาค่ะ ก็มีผักชะอมนะคะพี่น้องค่ะผักลืมผัวเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ หอมเปรย์ นะคะทูนออดิบนั่นแหละค่ะ มาค่ะ อืม มาค่ะพี่น้องนี่ ใช้มือเลยนะคะพี่น้องค่ะ อืม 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 เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปว่าจะทำคลิปเมื่อวานแล้วมัน มันเย็นแล้ว ไปธุระมาก็เย็นแล้ว เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยครับพี่น้องค่ะ สัญญาไม่ได้สต็อกนะเพราะว่า สต็อกไว้อะ ฉันไม่มีคอมไง ถ้าสต็อกไว้ในโทรศัพท์มัน ความจำมันเต็ม นี่ อร่อยอ่ะ อร่อยเกินนะฮะ อืม อืมอืม อืม มันมาก มันของปูอ่ะ ว้า อืม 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 อากาศก็เย็นเหมือนเดิม เนาะ เย็นมาก ตอนเช้า เย็น ช่วงเช้า อืม อืม แอน อืม อืม กินผักกินหญ้า พี่น้อง กับคำโตๆ อืม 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 ม้วนๆเข้าปากเลยพี่น้อง นี่ อืม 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 เอียง สดน้ำ โอ้อร่อย พี่น้องเอิญเหงื่อแตกแล้วเนี่ย ผักกินไก่นี่แหละผักชีลาวจะอร่อยมาก อืม ว้า พี่น้อง อืม อืมมันเต็มหมดเลย มันมาก ว้า อืม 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 โอ้ มีคน มีคนบอกว่า อะไรกินแต่ของเดิมๆ กินแต่ของ แบบเนี้ย ทำไมไม่กินปูกิน กินกุ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ไม่มีเงินซื้อค่ะพี่น้อง ชอบกินแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะ กุ้งอ่ะ เป็นบางครั้งกินได้ คลิปก็มี กินปูกินหอย น้องย่าชอบแบบนี้นะชอบแบบบ้านๆเลยอ่ะ ว้าอร่อย อืม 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 อร่อยจริง เนี่ย มันของเธออยู่ตรงนี้ อืม อืม อ่ะ อืม ว้า พี่น้อง อืม อืม โอ้ยลืม อืมลืมเลยอ่ะ ผักกระถินของฉัน ลืมเลย ตายแล้วตาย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 สมอง ดูสิ โอ้ อืม ลืมอ่ะ อืม ไม่กระถินอ่ะ อืม ได้ อืม <coughs> กล่าวสวัสดีค่ะ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับน้องขา ขอบคุณมากครับรับชม บ๊ายบาย